สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็มาพบกับผมเกษตรลองทำนะครับผมพี่น้องครับ ใน อี พี ที่สิบเอ็ด นะครับพี่น้อง วันนี้จะไปขนไม้มาเตรียม เข้าเตานะครับ ด้วย เจ้าสิ่งนี้ครับผมพี่น้อง นะครับฟืนที่ขนมาวันนี้ครับพี่น้องครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่ครับยังไม่ได้ขนมาครับพี่น้อง ก็นี่ก็เป็น ไม้เล็กครับผม เตรียมไว้ที่จะ เข้าเตาถังน้ำมันสองร้อยลิตรนี่นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ก็ วันนี้ก็คือ เตรียม เตรียมไม้ที่จะเข้าเตาเล็กนะครับเข้าเตาถังสองร้อยลิตรนะครับพี่น้องครับ ไม้นี่ก็ตัดไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ ความแห้งความชื้นในไม้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ น่าจะ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ยังไม่ได้แห้งดีเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ก็เผาได้นะครับพี่น้องครับ ถังน้ำมันสองร้อยลิตรไม่ เผาไม่นานเผาไม่นานก็ ก็ได้ถ่านแล้วครับพี่น้องครับ วันสองวันวันที่สามก็เปิด เปิดถังได้แล้วครับพี่น้องครับ เผามานี่สามรอบนะครับ เตาใหญ่ยังไม่ได้ถ่านนะครับเตาเล็กได้ถ่านไปห้าหกกระสอบแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ